สวัสดีครับทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลนะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุยพ่นสี งานพ่นสีกันเลย เร่งไฟก่อน ทำไมมันไม่ติดอ่ะ รีโมทเสียหรือเปล่า รีโมทเสียเนาะ รีโมทเสีย ท่านผู้ชม ก็จะมาพ่นสีนะ ตอนกลางคืนนะ ผมก็ไม่เป็นไร ไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้มันไม่ค่อยสว่างนะท่านผู้ชม มันต้องเร่งรีโมท มันต้องเร่งได้ แต่ว่ารีโมทมันเสียนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไฟส่องกบเอา อันนี้คือไม่ได้มีใครบังคับนะทุกท่าน เพียงแต่ว่าผมกลับมาถึงบ้าน ผมล้างไว้แล้วนะ ล้างเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็เลยกะว่าจะมาพ่นสีนะ ในเย็นวันนี้ แต่ว่ามันค่ำเนาะ กลับมาก็ค่ำเลยนะ ก็เลยว่าค่ำก็ไม่เป็นไร พ่นสีได้อยู่นะครับ ผมก็ได้ทำการใส่แมสแล้วก็เอาไฟส่องกบมา เนี่ยทุกท่าน พ่นสี ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ก็เห็นอยู่แหละ เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งแผ่น สีเลอะ เลอะแขนหมดเลย <laughs> เรียบร้อยไปหนึ่งแผ่น เดี๋ยวยกไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวยกไปเก็บตรงโน้นแล้วเอาแผ่นใหม่มายิง นี่นะท่าน กระเทินล้างไว้แล้วนะ สองแผ่นนะ ตากไว้นี่ก่อน ผมกระเทินนะฮะทุกท่าน เพราะว่าล้างเอาไว้แล้ว ล้างเอาไว้แล้วก็เลย อ่ะ เอามาพ่นสีเลยแล้วกัน พ่นสีก็แป๊บเดียวนะ แผ่นนี้เสร็จก็จบนะท่านผู้ชม แผ่นนี้เสร็จก็จบนะ สีหมดนะท่านผู้ชม ไม่เสร็จ สีมันหมดซะก่อน เดี๋ยวไปเติมสีซะหน่อยก่อน หนึ่งกระปุกก็พ่นได้เกือบสองแผ่น มาพ่นต่อนะ เหลือตรงปลายตรงโน้นนะนิดนึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่นเสร็จก็จะได้เอาลงเก็บด้านล่างก่อน เดี๋ยวลมพัดนะฮะ เดี๋ยวมันจะปลิว โอเค เรียบร้อย สีเนียนนะท่านผู้ชม นี่ตัวนี้ไม่ค่อยเนียนนิดนึง เติม เติม เติมนะท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยดีทุกท่าน เดี๋ยวเอาลงด้านล่างก่อน ว่าอยู่ด้านบนเนี่ยมันลมแรงวันนี้ เดี๋ยวลมเอาพัด พอลมพัดเดี๋ยวมันจิ้มดิน พอมันจิ้มดินแล้วงานจะเข้าผมเลยนะ แผ่นนี้ก็จะเสียเลยนะ ดินก็จะเลอะเลย โอเค วางไว้ตรงนี้แหละ มา เรียบร้อยท่านผู้ชม โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ ทุกท่าน สวัสดีครับ